ครับนี่ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับนี่เป็นไก่นะครับผม ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับผม ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับผม นี่คือไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับผมนี่คือไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับผม ก็ รับชมได้เลยครับผมไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับก็ไก่กระดูกดำนะครับไก่กระดูกดำ ที่เลี้ยงเอาไว้เป็นไก่กระดูกดำ รับชมเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยครับผม กดติดตามด้วยเด้อ ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้สวยๆงามไก่กระดูกดำสวยๆงาม สวยงามมาก ก็ กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาเป็นแถวแล้ว วิ่งมาแล้ว ไก่ที่สวยงามอยู่นะ ไก่สวยอยู่นะ ดู นั่งเออตรงนี้เต็มไปหมดเลย ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้เลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มีใครยังไม่เคยเลี้ยงไก่กระดูกดำก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับ